สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านโค้งสุดท้ายแล้วนะคะวันนี้วันที่สิบห้า กรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกวันวันนี้วันที่สิบห้าพรุ่งนี้วันที่สิบหก เลขรัฐบาลไทยออกในวันพรุ่งนี้สิบหกกรกฎาคมนะคะ วันนี้สาวดำก็มารวบรวมให้ท่านทุกคลิป อ่าทุกทุก ทุกสำนักนะคะ เลขที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็เป็นของหลวงพ่อพรนะคะ หลวงพ่อพรกับท่านให้มามีแปดหางด้วยกันนะคะ หลวงพ่อพรให้มาที่หกสองเก้า หกสองหก หกหนึ่งหก หกหนึ่งเก้านะคะ หกสองเก้า หกสองหก หกหนึ่งหก หก หนึ่งเก้านะคะ แล้วก็เจ็ดหนึ่งเก้า เจ็ด หนึ่งหก เจ็ดหนึ่งเก้า เจ็ดหนึ่งหก สอง เจ็ดหนึ่งเก้า เจ็ดหนึ่ง เก้า เจ็ดหนึ่งหก เจ็ดหนึ่งเก้า เจ็ดสองหก เจ็ด สองเก้านะคะพิจารณาดูนะคะสำหรับแนวทางนะคะ รวบรวมให้เลยนะคะ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านมาดูดูของหลวงพ่อพรแล้วเราก็มาดูของปู่อุบล สองตัวท่านให้มาศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง แปด สาม แปด เจ็ด แปด แปดนะคะพิจารณาดูชอบแคปหน้าจอเอาไว้เลยนะคะโค้งสุดท้ายแล้วนะคะโค้งสุดท้ายแล้วหลายๆท่านสาวดำอ่านคอมเมนต์บอกว่า ตามหลวงพ่อพรให้หน่อยหลวงพ่อพรลงไปตั้งสามครั้งแล้วนะคะ อ่ะ ทีนี้แคปหน้าจอไว้นะคะแล้วก็มาดูของปู่อุบลค่ะรวบรวมให้ทุกสำนักเลยนะคะทุกสำนักเลยค่ะคลิปนี้นะคะ อ่ะคลิปสำนักเลยเอ้ยทุกสำนักค่ะ คลิปนี้นะคะทุกสำนักนะคะ อ่าเราก็มาตามกันอ่ะ นะคะมีหลวงพ่อพรแล้วก็หลวงแล้วก็ปู่อุบลนะคะเดี๋ยวสาวดำจะไอ ปิดไอพัดลมหน่อยนึงนะคะเพราะว่ามันจะพัดเอาไอ ค่ะ ปิดพัดลมแล้วนะคะทีนี้ก็มาดูเลยตั้งใจดูแล้วแคปเอาแคปเอาเลยนะคะ ค่ะอันนี้ของปู่อุบลค่ะ ปู่อุบลท่านให้มาเป็นที่เรียบร้อยคือสี่ สอง เจ็ดและศูนย์ หกอ่ะไม่ต้องอ่านก็ได้นะคะท่านแคปเอาเลยดีกว่าสาวดำบ้านนะเนาะ แคปเอาเลยค่ะแคปเอาเลยแคปเอาเลยนะคะ วางให้วางให้ท่านก็แคปเอาไปเลยนะคะ อ่าแล้วก็มานะคะแล้วก็มา ปู่ ปู่ลึกลับนะคะ เมื่อกี้นี้เป็นของหลวงพ่อพร คลิปใบแรกแล้วใบที่สองปู่อุบลนะคะ แล้วก็มาใบที่สามนะคะ ใบที่สามก็จะเป็นปู่ลึกลับค่ะ ปู่ลึกลับนี่นะคะเอาแคปหน้าจอไว้เลยค่ะแคปหน้าจอไว้เลยนะคะ ยาย่าโรนคอหักคอห้อยยาย่า อ่า แคปเอาไว้เลยค่ะ ปู่ลึกลับให้มาที่หนึ่งศูนย์เก้าและเจ็ดห้านะคะหนึ่งศูนย์เก้า เจ็ดห้านะคะ พิจารณาดูนะคะบนล่างมีหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าเอาขอโทษจ้ะหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์เก้า อ้าวแล้วหนึ่งเจ็ดไม่มีอ่ะ อ๋อ ปูจังไหนนะปูหนึ่งเจ็ดเนาะ เออใช่ใช่หนึ่งเจ็ดเนาะ อืมหนึ่งเจ็ดเด้ปู อืม ปูไปเขียนหนึ่งเจ็ดเนาะ หนึ่งเจ็ดเนาะ พิจารณาดูนะคะชอบจัดขัดเลื่อนผ่านเลยนะคะอ้าว สี่สำนักแล้วนะคะ สี่สำนักละอ้าวดูดีๆนะคะ ขอให้งวดนี้เข้าปังๆนะคะ ขอให้เข้าปังๆ พิจารณาดูเข้าปังๆนะคะ อ่า ไม่ค่อยมีคนดูขอให้หวยเข้าสามตัวด้วยเถิดเข้าเยอะๆเนาะ <laughs> ตอนนี้กำลังหวยอ่าน อ่า ไปดูหวยซองกันทั้งนั้นเลยเนาะ ค่ะโอเคจะไม่เป็นไรเนาะมันก็มีเข้ามีหลุด ซองก็เข้า ไม่ใช่ซองก็เข้าเนาะขอให้เข้าทุกช่องเข้าทุกเข้าทุกคนที่ว่า ทุกท่านที่ชอบอะถ้าที่ชอบที่เราชอบซื้ออะ อ่า ปู่เสาล่านะคะ ปู่เสาล่ามาตามแนวทางกันเลยนะคะปู่เสาล่านะคะ อ้าวชอบไหมชอบแคปหน้าจอไปเลยนะคะ ก็จะมีปู่ถมดินนะคะปู่ถมดินนะคะ เซียนจ่อยนะคะ ปู่ถมดินเซียนจ่อย มีปู่ถมดินเซียนจ่อยนะคะ แล้วก็จะมี น้องก้าวจอมบัวใหญ่นะคะน้องก้าวจอมบัวใหญ่ให้มาแล้วก็ปู่ในป่าช้านะคะ อ่าแล้วก็มา สูตรสาวดำนะคะแล้วก็มีกิเลสปู่ย่าในสวนธรรมนะคะ อาม่า ก็จะมีอาม่านะคะ แม่ย่าบางบทนะคะ อาม่าและแม่ย่าบางบทอ่า อ๋ออันนี้มัน มันกระดาษอย่างกระดาษ double A มันหนาเนาะ อ้าว ดูกันเลยนะคะดูกันเลยค่ะแคปหน้าจอเอาไว้เลยนะคะแคปไปเลยนะคะ แม่ย่าไพรีนะคะแล้วปู่เกี้ยงนะคะ แม่ย่าไพรีปู่เกี้ยงแล้วก็ แม่ย่าศรีดาจันนะคะตรงไหนเอ่ยเรานำหาไว้ให้ไปที่เรียบร้อยปู่ชุมแพนะคะ อ่า ค่ะ โอเคค่ะ ปู่เสาล่านะคะปู่เสาล่ามา มาปู่ชุมแพค่ะ ตามกันต่อเลยนะคะ ปู่ชุมแพให้มาที่เก้าหนึ่งเจ็ดและเจ็ดสามนะคะเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ด หนึ่งสาม เจ็ดสามเก้าสามนะคะ เอฟ ซี ชื่นชอบแคปหน้าจอเอาไว้ค่ะ นะคะไป เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ คลิปนี้มี มี ปู่ชุมแพค่ะ ปู่ชุมแพนะคะคลิปนี้นะคะ อ่ะแคปหน้าจอไว้หรือยังคะแคปหน้าจอไว้ยังคะแคปหน้าจอไว้เลยค่ะ มาแคปหน้าจอปู่เสาล่านะคะ ค่ะ แคปหน้าจอปู่เสาล่าเลยนะคะ ไปนอนแล้ว ยาย่า ไปขึ้นไปนอนลูกนอนบนเตียงแล้ว หนึ่งสองสามเร็ว อ่ะ ลูกไป หนึ่งสองสามเร็ว อ่ะขึ้นบนเตียงไงลูก อ่ะ นอนตรงนั้นแหละงั้นน่ะ นอนตรงนั้นแหละอ่ะปู่เสาล่าแคปหน้าจอไว้ได้ยังคะแคปไว้หรือยัง สองปู่เสาล่าสามปู่ลึกลับค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ นะคะไม่ได้ พูด พร่ำมากอะไรนะคะสำหรับเจนจิตช่วงนี้เป็นช่วง โค้งสุดท้ายก็ให้ท่านได้ดูเลยว่ามีกี่สำนักนะคะ อ่า ทีนี้ก็มา ปู่อุบลค่ะสำนัก สี่ปู่อุบลนะคะ อ่า เอฟ ซี ดูแล้วก็แคปหน้าจอเอาไว้นะคะเราชอบไหม ปู่ แล้วก็ หลวงพ่อพรค่ะ หลวงพ่อพรนะคะ อ่าแคปหน้าจอเอาไว้ค่ะไปหาซื้อได้เลยนะคะ เอฟ ซี ทุกท่าน นะคะ สำหรับคลิปต่อไปก็จะเป็น อ่าโอเคอยู่ตรงไหน น้องก้าวจอมบัวใหญ่ ปู่ย่าสอนธรรมก็จะมีปู่เกี้ยงนะคะ ได้ มาปู่เกี้ยง แม่ย่าไพรี แม่ย่าศรีดาจันนะคะ อาม่า อาม่านะคะแม่ย่าบางบท แม่ย่าบางบท นะคะ ส่วนจ่อยอ๋อคนละชุดอยู่คนละชุดกันนะคะอ้าวโอเคค่ะ หกสำนักหกสำนักใช่ไหมคะสำหรับคลิปนี้หกสำนักนะคะ หกหรือห้าอ่าเป็นว่าท่านแคปหน้าจอเอาไว้ที่ชอบจัดขัดเลื่อนผ่านเลยนะคะ เอฟ ซี ทุกๆท่าน แล้วก็แคปเอาไว้เป็นหลักฐานด้วยเวลาเลขออกจะได้รู้ว่าเข้าหรือไม่เข้านะคะขอให้ทุกคนโชคดีในงวดนี้ค่ะ